นี่คือคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลยครับ เป็นคำถามที่ท้าทายความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์เรา นั่นก็คือความตาย เอาละครับ เรามาเจาะลึกการเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบนี้กันว่า เราจะสามารถอยู่เหนือความตายได้ยังไง เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นมาจากคำสาปที่น่ากลัวมากๆ ซึ่งคำสาปนั้นเองกลับนำไปสู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครจะคาดคิด เรื่องมันเริ่มที่ริมฝั่งแม่น้ำโคทาวรีครับ มีพราหมณ์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่น่าเคารพนับถือมาก ชื่อว่าภาวรี ท่านเป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญพระเวทเลยนะ และท่านก็ตัดสินใจทำพิธีกรรมครั้งสำคัญ คือการสละสมบัติทุกอย่างที่หามาทั้งชีวิต เพื่อทำทานครั้งยิ่งใหญ่ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ คือหลังจากที่ท่านบริจาคทุกอย่างจนหมดตัวแล้วเนี่ย ก็ดันมีพราหมณ์ยากจนอีกคนหนึ่งเพิ่งเดินทางมาถึง แล้วก็มาขอเงิน แต่ท่านไม่มีจะให้แล้วจริง ๆ ด้วยความโกรธ พราหมณ์คนนั้นก็เลยสาปแช่งให้ศีรษะของภาวรีแตกเป็นเจ็ดเสี่ยงภายในเจ็ดวัน โห คำสาปนี้สร้างความหวาดกลัวแล้วก็ทุกข์ใจให้กับท่านภาวรีอย่างมหาศาลเลยล่ะครับ ในตอนที่กำลังทุกข์ใจสุดๆเนี่ยแหละครับ จู่ๆก็มีเทพตนหนึ่งปรากฏกายขึ้น แล้วก็มาชี้แนะว่าคำสาปนั้นน่ะมันเป็นแค่คำขู่ของคนที่ไม่รู้จริง เพราะพราหมณ์คนนั้นไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่าศีรษะ และการทำให้ศีรษะตกไปด้วยซ้ำพูดง่ายๆ คือมันเป็นปริศนาธรรม ไม่ใช่คำขู่ทางกายภาพ เทพตนนั้นก็เลยบอกต่อไปอีกว่า มีคนคนเดียวในโลกเท่านั้นแหละที่จะไขปริศนานี้ได้ ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอได้ยินแบบนั้น ท่านพายวลีก็เกิดความปีติยินดีขึ้นมาทันทีเลยครับ แล้วก็รีบเรียกศิษย์เอกที่ฉลาดที่สุดของท่านมา สิบหก คน เพื่อมอบภารกิจที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือการเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อทูลถามปัญหานี้ให้ได้ และหนึ่งในนั้นก็คือมานับหนุ่มที่ชื่อว่าโมฆราช และเมื่อเราลูกศิษย์เดินทางไปถึงที่หมายแล้วนะครับ การรอคอยที่เต็มไปด้วยความหมายก็ได้เริ่มต้นขึ้น บรรดาศิษย์ทั้ง สิบหก คนก็ผลัดกันเข้าไปทูลถามปัญหาที่แต่ละคนเตรียมมา ทีละคนคนจนกระทั่งมาถึงลำดับที่ สิบห้า ซึ่งก็คือคิวของโมฆราชนั่นเองครับ พอถึงคิวของโมฆราชปุ๊บ ท่านก็ลุกขึ้นเพื่อจะถามคำถามของท่าน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นความเงียบครับ พระศาสดาทรงนิ่ง ไม่ตรัสตอบอะไรเลย โมฆราชก็เลยลองใหม่อีกครั้ง พยายามเป็นครั้งที่สอง แต่ผลก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ พระองค์ยังคงนิ่งเฉยเหมือนเดิม ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนที่อยู่ในที่นั้นเป็นอย่างมาก เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเนี่ยทำไมพระองค์ถึงทรงเมินเฉยต่อผู้ถามที่ตั้งใจเดินทางมาไกลขนาดนี้ แต่รู้ไหมครับว่าความเงียบนั้นน่ะไม่ใช่การปฏิเสธเลยนะครับ แต่มันคือพระมหากรุณาอย่างที่สุดต่างหาก พระองค์ทรงทราบดีว่าณวินาทีนั้นน่ะ ความพร้อมทางปัญญาของโมฆราช มันยังไม่สุกงอมเต็มที่ คือถ้าตอบไปตอนนั้น เขาอาจจะแค่เข้าใจด้วยสมอง แต่จะยังไม่บรรลุธรรม พระองค์ก็เลยทรงรอ รอให้ปัญญาของเขาแก่กล้าเต็มที่ซะก่อน และแล้วช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก็มาถึงครับ ความพยายามครั้งที่สามที่ไม่ใช่แค่การถามคำถามธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการเปิดประตูสู่ความจริงสูงสุด เมื่อปัญญาของท่านสุกงอมเต็มที่แล้ว ในครั้งที่สามพระศาสดาจึงทรงอนุญาตให้ถาม และนี่คือคำถามนั้นครับ บุคคลผู้พิจารณาเห็นโลกอย่างไร มัจจุราชจึงจะมองไม่เห็น ซึ่งคำว่ามองไม่เห็นในที่นี้เนี่ย มันไม่ได้หมายถึงการไปแอบซ่อนตัวอะไรแบบนั้นนะครับ แต่มันหมายถึงการดำรงอยู่ในสภาวะที่พญามัจจุราชไม่มีอำนาจเหนือเราได้อีกต่อไป และคำตอบที่โมคคัลลาราชได้รับในวันนั้น ก็ได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของคำสอนเรื่องสุญญตา หรือความว่างเปล่านั่นเองครับ พระองค์ได้ตรัสตอบเป็นแนวทางปฏิบัติ สาม ขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆครับ หนึ่ง คือจงมีสติอยู่ตลอดเวลา สอง จงมองให้เห็นว่าโลกนี้มันว่างเปล่า และ สาม ซึ่งเป็นหัวใจเลยก็คือ จงถอนความเชื่อที่ว่ามีตัวตนออกไปซะ แล้วจะข้ามพ้นมัจจุราชได้ จุดที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ มันอยู่ที่คำว่าอัตตาโนทิฏฐินี่แหละ มันคือความเชื่อผิดๆว่าร่างกายกับจิตใจของเราเนี่ย มันคือตัวเราที่มั่นคงถาวร ลองนึกภาพตามนะครับว่าความเชื่อนี้มันเหมือนกับการสร้างที่อยู่หรือบ้านเลขที่ให้ตัวเอง พอมีที่อยู่ปุ๊บพญามัจจุราชก็เลยตามหาเราเจอไงครับ ตราบใดที่ยังยึดว่ามีเราอยู่ มัจจุราชก็มีเป้าหมายให้มาเอาตัวไปเสมอ แต่พอถอนความเชื่อนี้ออกไปได้ บ้านเลขที่มันก็หายไปเลยสิครับ บุคคลนั้นก็เลยกลายเป็นคนที่ความตายหาไม่เจอ และในวินาทีที่พระธรรมเทศนานี้จบลงนั่นเอง โมฆราชก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในทันทีณที่ตรงนั้นเลย หลังจากที่บรรลุธรรมแล้วชีวิตของพระโมฆราชก็ได้กลายเป็นภาพสะท้อนของคำสอนที่ท่านได้รับมาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ในเมื่อท่านได้เห็นแล้วว่าโลกนี้ว่างเปล่าจากตัวตน ท่านก็ดำเนินชีวิตที่ว่างเปล่าจากเครื่องประดับของโลกเช่นกัน ท่านกลายเป็นที่รู้จักในฐานะพระที่ยินดีในการใช้จีวรที่เรียบง่ายและเก่าที่สุด ซึ่งมันเป็นการแสดงออกถึงการปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนและของของตนอย่างแท้จริง ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีกนะครับ คือชื่อของท่านเอง โมฆราช ฟังดูแล้วมันแปลว่าอะไร มันแปลตรงๆได้ว่า ราชันผู้ว่างเปล่า หรือราชาผู้ไร้ประโยชน์ ซึ่งเป็นชื่อที่เหมือนกับพยากรณ์ชะตาชีวิต และหนทางแห่งธรรมของท่านไว้ล่วงหน้าเลย เรื่องนี้มีที่มาที่ไปนะครับ ในอดีตชาติเนี่ยท่านเคยเกิดเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ แต่กลับป่วยเป็นโรคเรื้อนรักษาไม่หายทำให้ท่านตระหนักว่าแม้แต่ความเป็นราชาก็เป็นโมฆะหรือไร้ประโยชน์สิ้นดีในการเอาชนะความทุกข์ทางกายได้ ท่านก็เลยสละราชสมบัติ การที่ท่านเห็นความว่างเปล่าของยศถาบรรดาศักดิ์ในครั้งนั้น ได้บ่มเพาะปัญญามาจนถึงชาติสุดท้ายนี้เองครับ นี่ก็คือบทสรุปการเดินทางทั้งหมดของท่านครับ จากจุดเริ่มต้นคือความทุกข์และความกลัวตาย ไปสู่การค้นพบปัญญาว่าโลกนี้ว่างเปล่าจากตัวตน และนำไปสู่ผลลัพธ์สุดท้ายคือการข้ามพ้นอำนาจของมัจจุราชได้อย่างสิ้นเชิง เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อมัจจุราชมองไม่เห็นสิ่งซึ่งไม่มีอยู่จริง แล้วไอ้ตัวตนที่เรายึดมั่นถือมั่นกันนักหนาเนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่